คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่หน้าโรงงานแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดสมุทรสาครนะฮะเขาบอกว่าคำว่าขยันในพจนานุกรมเนี่ยเขาบอกคือการทำงานโดยไม่ปล่อยปละละเลยทำสิ่งนั้นอย่างสม่ำเสมอนะครับโอ้โหรับรองว่าชีวิตเราดีแน่นอนถ้าเราทำตามพจนานุกรมนะครับวันนี้มีสามีภรรยาคู่หนึ่งครับแหมเขาเรียกว่าขยันจริงๆนะฮะนอกจากทำงานประจำแล้วก็ยังมีอาชีพเสริมด้วยนะครับแต่วันนี้นะครับเขาบอกเสริมไปเสริมมาอยากให้เรามาเสริมครับเติมฝันสร้างอนาคตด้วยครับ ช่วง Dreamy เติมฝันสร้างอนาคต สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
คนนี้คือพี่
พี่แจ๊บครับ
แจ๊บกับ
พี่พัดค่ะ
สองคนนะฮะเห็นบอกว่าพี่นี่ทำหลายอาชีพเลย
ครับผม
ทำอะไรอยู่ฮะตอนนี้
อ๋อผมเป็นช่างในบริษัทพีเซิร์ฟฟู้ดครับช่างฝ่ายผลิตแล้วก็ช่วงเช้าขายกาแฟครับ
อ๋อ อ๋อคือเป็นช่างเครื่อง
ครับผม
นะฮะแล้วก็มาขายกาแฟกับภรรยาอีก
ครับผม
ส่วนภรรยาขายกาแฟแล้วทำอะไรครับ
ตอนเย็นก็ขายลูกชิ้นค่ะ
ขายลูกชิ้นอีกทำไมต้องทำงานเยอะขนาดนี้
ก็เพื่ออนาคตของครอบครัวและลูกครับ
แล้วแบ่งเวลาไงฮะ
อ๋อช่วงเช้าตีสี่ผมก็จะมาขายหลังจากนั้นสองโมงครึ่งก็ให้แฟนขายต่อครับ
โอ้โหดีจังเลยนะฮะเอาละครับวันนี้เห็นบอกว่าอยากจะให้รายการของเราเนี่ยมาช่วยเติมฝันสร้างอนาคตให้อยากแต่งร้านเพราะว่า
ครับผม เพราะอยากให้ลูกค้ารู้จักว่าพี่แจ๊บกาแฟเนี่ยอยู่หน้าโรงงานและสนับสนุนให้ผมได้มีได้มีเงินมีทองสร้างครอบครัวครับ
อ๋อเรียกได้ว่ามีจุดเด่นนะคุณผู้ชมผ่านไปผ่านมาจะได้จำได้นะถ้างั้นเดี๋ยววันนี้นะฮะเราเติมฝันสร้างอนาคตให้เลยเดี๋ยวเราแต่งร้านให้เป็นจุดเด่นให้ครับ
ครับผม
อยากอุดหนุนพี่แจ๊บนะครับกับภรรยานะครับก็มาซื้อกันเลยนะฮะกาแฟร้านนี้ขายอยู่ที่
หน้าบริษัทพีเซิร์ฟฟู้ดครับ
นะฮะอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะครับวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบให้เป็นต้นทุนในการค้าขายให้ต่อเนื่องหกเดือนเลยนะคร
คัรับ
บ สนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับคุณก็มาได้นะครับเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดีมี่เมื่อวานเป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับวันนี้เราก็เลยเชิญผู้โชคดีในแนวเด็กๆนะครับมาร่วมสนุกกับเราซึ่งเป็นแฟนรายการของเราด้วยแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
ชื่อไทเลอร์ครับ
ซามันตา
อันนี้เป็นลูกครึ่งอะไรครับ
ลูกครึ่งอเมริกันครับ
พี่ตี๋อ้วนก็เป็นอเมริกันเหมือนกันอ่าแล้วก็เป็น standard รวมกันเป็นโถฉี่ American Standard ล้อเล่นนะครับอ้าวเดี๋ยววันนี้เราจะพามาพิพิธภัณฑ์นะครับศิลปะบ้านนกฮูก
ไว้ชี
ตรงนี้เนี่ยมีเขาเรียกว่าของเกี่ยวกับนกฮูกเต็มเลยนะเพราะว่าเขาสะสมกันมานานไปดูกันก่อนไหม
จะเป็น
ดูก่อนครับ
ดูเสร็จแล้วเหลือจะไปกินอะไรอร่อยอร่อยดีไหม
ดี
แม่บอกว่าอะไรนะ
ถ้าคัดเสร็จแล้วให้เทเลอร์ลุยเลย
ถ้าข้าเสร็จแล้วให้เทเลอร์ลุยเลยกินเต็มที่เลยเอางี้ก่อนเดี๋ยวไปเที่ยวก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินแบบว่าเต็มๆเลยดีไหมไปตามมาเลย ที่นี่เขาสะสมมาห้าปีแล้วเปิดมาสองปีนะโอ้โหทุกอย่างเป็นนกฮูกหมดเลยเห็นไหม นกฮูกภาษาอังกฤษว่าอะไร
เอา
ดูปากไทเลอร์อีกครั้งนะครับ
เอา
นี่เห็นไหม ทรานส์ฟอร์เมอร์ใช่ไหมแต่นี้ก็เป็นนกฮูกนะ ทำหน้าเหมือนนกฮูกสิ เราจะขอบอกว่าสองคนพอได้แล้วเราจะพาสองคนไประบายสีได้แล้วกับนกฮูก เอาละครับตอนนี้เราก็ให้คุณครูสอนเรียบร้อยแล้วนะครับน้องไทเลอร์กับน้องสแมนต้าก็จะละเลง ศิลปะด้วยความคิดส่วนตัวนะครับเป็นนกฮูกเด็กๆนะครับก็มาแบบนี้ได้นะครับที่นี่เขาเปิดทุกวันนะครับแล้วก็หยุดเฉพาะวันจันทร์นะครับสำหรับเด็กเนี่ยจะมีค่าเข้าชมสี่สิบบาทผู้ใหญ่นี่ก็หกสิบบาทนะครับก็มาเที่ยวกันได้นะครับที่พิพิธภัณฑ์นะครับศิลปะบ้านนกฮูกแห่งนี้นะครับอยู่อำเภอนครชัยศรีนะครับอย่าลืมแวะมาเดี๋ยวระบายเสร็จแล้วไปกินข้าวนะโอ้ตอนนี้ไม่สนใจแล้วอยากจะระบายอย่างเดียวเลยอ้าว เสร็จแล้วนี่นกฮูกของน้องสเมนตรานะครับไประบายสีมาโอ้โหเป็นนกฮูกอันนี้นกฮูกบราซิลหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าไนจีเรียอันนี้น่าจะไนจีเรียนะอันนั้นเป็นนกฮูกบราซิลเนาะของน้องไทเลอร์ใช่ไหม
ใช่
หิวยังครับ
ดูแล้วครับ
หิวแล้วครับโอ้นี่เมนูวันนี้นะเขา request มาเองเลยนะครับมาที่ร้าน Desktiny นี่นะฮะอยู่ใกล้ๆตรงนี้คุณผู้ชมนะฮะโครงการ Brio นะครับอยู่ตรงพุทธมณฑลนี่เอง สั่งเองเลยวันนี้อยากกินอะไรเนี่ยฮะ
สเต็ก
pork chop ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ที่นี่ของคุณผู้ชมน่ากินมากนะเพราะว่าเขาจะมีอาหารที่แบบว่า เรียกได้ว่าถูกปากเราเลยแหละเนี่ยอย่างน้องน้องไทเลอร์มาถึงนะครับก็บอกว่าอยากจะกิน pork chop นะครับก็สั่งมาให้เลยจานนี้น่าทานมากส่วนคนนี้บอกอยากกินสปาเกตตี้ใช่ไหม นี่อันนี้ก็เป็นเฟตตูชินี่อัลฟาโดแฮมนะครับโอ้โหอันนี้ก็เป็นนี่ฮะเป็นหมูพันเบคอนนะครับแล้วก็อันนั้นเป็นซีซ่าสลัดอันนี้ก็คือซีฟู้ดพาสต้าซอสสีชมพู สุขสันต์วันเด็กกริ๊งอ่าดูหน่อยดูหน่อยอ้าว กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงเพียงถ่ายรูปกับครีมเทียม Coffee Dreamy แล้วบอกมาเลยว่าฝันอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน ส่งมาที่ตู้ปนสามสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์แล้วมาเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่ด้วยกันนะครับ ร่วมสนับสนุนโดย เงินได้ฝากสลากได้ลุ้นทองจากธนาคารออมสินโทรหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า Mosquito Magnet Black Hole นวัตกรรมเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา Quality Express ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
ค่ะ ร้าน Desktiny ค่ะ อยู่ที่ศูนย์การค้า The Brio Mall นะคะ ตรงถนนบรมราชชนนี ตัดกับพุทธมณฑลสาย สี่ ค่ะ ร้านอยู่ตรงหัวมุมพอดีเลยค่ะ
ครับเปิดกี่โมงฮะ
เปิดตั้งแต่เที่ยงค่ะ ถึงสี่ทุ่มนะคะ
แวะมาได้เลยครับ เด็กๆก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็อร่อยได้ด้วยนะครับ วันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบให้ทางร้านเอาไว้ทำเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ